กินด่างดีอย่างไร ห้า วิธีสร้างสุขภาพจากทำร่างกายให้เป็นด่าง ร่างกายและเลือดที่มีสุขภาพที่ดีนะคะ คือต้องมีค่า พี เอช นะคะ ระหว่าง เจ็ดถึง เจ็ดจุดห้า นะคะ ร่างกายของเรานั้นจะเป็นด่างหรือกรดก็ขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองนะคะ เพราะไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมนะคะ การเลือกอาหารหรือการออกกำลังกายนะคะ และนี่นะคะก็คือวิธีปฏิบัตินะคะ ห้า ข้อนะคะในการสร้างและคงสภาวะความเป็นด่างในร่างกายนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ อาหารค่ะ ควรเลือกรับประทานนะคะ แล้วก็บริโภคเนี่ย ประ ประเภทพวก อัลคาไลน์นะคะ หรืออาหารที่มีฤทธิ์ที่เป็นด่างนะคะ ถือเป็นการช่วยปรับสภาวะสมดุลในร่างกายนั่นเองนะคะ อย่างที่สองนะคะ อาหารที่ควรเลี่ยงนะคะ ก็จะได้แก่ของหวานนะคะ ของมันของทอด พวกน้ำอัดลมนะคะ หรือว่าเบเกอรี่นะคะ เลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงนะคะ ข้อที่สามนะคะ ดีท็อกเป็นประจำนะคะ ข้อที่สี่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ และข้อที่ห้านะคะ อันนี้เนี่ยก็ทำง่ายเหมือนกันนะคะ ก็คือดื่มน้ำที่สะอาดนะคะ ถ้าจะให้ดีแล้วก็ให้ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเลือกดื่มเป็นน้ำอัลคาไลน์ได้เลยนะคะ สำหรับใครเนี่ยที่ถามว่าหาซื้อยากนะคะ เป็นน้ำเป็นขวดเนี่ยจริงๆแล้วอยากจะบอกนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะติดตั้งเครื่องกรองน้ำด่างอัลคาไลน์ได้แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีจำหน่ายแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากที่สนใจนะคะ หรือว่าอยากปรึกษาเนี่ยสามารถที่จะปรึกษานะคะได้เลยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์สอบถามเข้ามาเลยก็ได้นะคะ